สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cat ไฟว์ ไอ ที ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ จะมาแนะนำวิธีการปรับขนาด Taskbar ใน Windows สิบเอ็ด ที่เราควรรู้ครับ ต้องบอกว่าใครที่ใช้งาน Windows 11 เนี่ยไม่รู้จะเป็นเหมือนพี่ก๊อฟไหมรู้สึกว่าขนาด Taskbar ที่ Windows Set มาใน Standard เนี่ยมันเล็กไปนะครับต้องการปรับให้มันใหญ่ขึ้นสักนิดนึงทำได้ไหมนะครับ ต้องบอกว่าทำได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการปรับขนาด Taskbar ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับทำยังไงไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการปรับขนาด Taskbar ใน Windows สิบเอ็ด ที่เราควรรู้นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าฟังก์ชันในการปรับขนาด Taskbar ใน Windows สิบเอ็ด เนี่ยยังไม่มีนะครับ เราต้องสร้างชุดคำสั่งขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งเป็นชุดคำสั่งที่เราจะสร้างเนี่ยอยู่ที่โน้ตที่พี่ก๊อฟขึ้นอยู่เนี่ยเป็นการขั้นตอนในการสร้างชุดคำสั่งในการเขาเรียกเลือกขนาด Taskbar ได้นะครับ ซึ่งเราจะทำตามขั้นตอนในคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็พี่ก๊อฟทิ้งข้อมูลไว้อยู่ในใต้ลิงก์นะนะครับ ก็จะพิมพ์ก็ได้นะครับ หรือจะ Copy แล้วก็พิมพ์ตัวนี้ครับ Registry Editor นะครับเนี่ยนะครับจะพิมพ์ก็ได้หรือจะ Copy ก็ได้นะครับ Copy นะครับ แล้วก็กด Search นะครับ ก็คือกด Search เลยแล้วก็เนี่ยฮะพิมพ์ขึ้นมา มันจะเป็นหน้าแอปพลิเคชันนะครับในการเข้าไปแก้ Registry ของตัว Windows นะครับ กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับพี่ก๊อฟขอย่อสักนิดนึงนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆเอาละครับพี่ก๊อฟปรับขนาดให้มันวางให้มันดูสมส่วนแล้วอ่ะมาเข้ามาที่หัวข้อแรกก็คือเข้ามาที่ตัวนี้ครับ ตัวหน้านี้โฟลเดอร์นี้นะครับ กดเข้าไปครับตามนี้เลยนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดมาที่หัวข้อซอฟต์แวร์ครับ เห็นไหมนะครับ เลื่อนลงมาครับ หาคำว่าตัวอะไรครับ Microsoft นะครับอ่านะครับ เลื่อนลงมาตามนี้นะครับ มาที่ Windows นะครับนะครับ แล้วก็มาที่ Current Version นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ Explorer นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่หัวข้อสุดท้ายก็คือ Advanced นะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เรานะครับต้องสร้างชุดคำสั่งครับ ชุดคำสั่งนี้ก็คือจะเป็น TaskbarSi นะครับ ก็ให้เราคลิกขวาครับ เลือก New นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ DWORD นะครับ ตัว สามจุดสอง เวอร์ชันนะครับ จากนั้นนะครับ ให้พิมพ์นะครับ ก็คือ TaskbarSi นะครับ ก็พิมพ์เลยครับ พอพิมพ์ไปปุ๊บนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ตัวนี้นะครับ ตัว TaskbarSi นะครับ ตัว TaskbarSi เนี่ยนะครับ เราสามารถเลือกได้ทั้งหมด สาม ระดับก็คือ ศูนย์ คือเล็กนะครับ หนึ่ง คือปานกลาง สอง คือใหญ่ เดี๋ยวพี่ก๊อฟทำให้ดูก่อนก็คือเป็น สอง แล้วกัน แล้วก็กดโอเคนะครับ พอกดโอเคเสร็จปิดทุกอย่างครับ แล้วก็ restart นะครับ เรา restart เครื่องดูนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะ เห็นไหมครับ พอเข้ามา Taskbar ใหญ่ขึ้นเลยชัดเจนเห็นไหมครับ นี่เลย นี่ครับ นี่คือการเพิ่มขนาดตัว Taskbar เพื่อให้ใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ แต่ต้องบอกว่ามันจะเพิ่มเฉพาะตัวขนาด Taskbar ตรงกลางนะ ด้านข้างจะไม่ได้เพิ่มนะครับ เพิ่มไซส์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ กว้างขึ้น แต่ว่าไอคอนไม่ได้เพิ่มนะ ยกเว้น Taskbar ตรงกลางเนี่ยนะครับ ไอคอนจะใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้คือใหญ่สุดนะครับ อ่า หรือเราจะเลือกเป็นกลางๆดูไหมนะครับ อ่า ลองดูซิ กดเหมือนเดิมเลยนะครับ เข้ามาที่เหมือนเดิมแล้วก็มาหัวข้ออะไรครับ Taskbar C นะครับ เมื่อกี้ใหญ่สุดนะครับ เราเลือกเป็นขนาด หนึ่ง แล้วกันนะครับ ขนาดกลางนะครับ แล้วเราก็ปิดนะครับ แล้วเราก็ restart อีกรอบนึงนะครับ เรามาลองดูซิว่ามันเปลี่ยนไหมขนาด พอ restart เสร็จก็เป็นขนาดระดับกลางครับ นี่ก็คือเราสามารถเลือกได้ สาม ขนาดนะครับ ที่เกิดใครที่ต้องการให้ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ก็สามารถเข้าไปปรับเพื่อให้ขนาดใหญ่ขึ้น หรือถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่ามันขนาดใหญ่ไปก็ปรับให้เล็กลงได้ครับ นี่ก็คือวิธีขั้นตอนในการเพิ่มขนาด Taskbar ใน Windows สิบเอ็ด ที่เราควรรู้ครับ และนี่ก็คือเทคนิคดีๆนะครับในการใช้งาน Windows สิบเอ็ด นะครับที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับกับการปรับขนาด Taskbar ใน Windows สิบเอ็ด ที่เราควรรู้นะครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ใช้งาน Windows สิบเอ็ด นะครับใครได้ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับและต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับอยากสนับสนุนเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat ไฟว์ ไอ ที ครับ